เริ่มต้นเลยนะครับ เข้า search คำว่า Memobird ใน Play Store หรือ App Store นะครับ แล้วแต่รุ่นมือถือเรา แอปจะเป็นรูปนกแบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้เลย ได้แอปมาแล้วนะครับ ต้องล็อกอินก่อนเสมอนะครับ แนะนำให้เข้าด้วย Line ตอนนี้ให้แน่ใจนะครับว่ามือถือเราเปิดบลูทูธไว้แล้วนะครับ แต่เชื่อมกันในแอป เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเครื่องเรานะครับ เปิดหรือยังเอ่ย ต้องมีไฟเขียวขึ้น ถ้ายังไม่ขึ้นให้กดค้างและไม่เสียบชาร์จขณะใช้ กดเครื่องหมายบวกที่มุมซ้ายบนนะครับ จะเจอเครื่องปรากฏขึ้นมาให้กดอีกครั้งหนึ่งแตะที่ชื่อเขา สักครู่เขาจะทำการเชื่อมต่อกัน ถ้าขึ้นว่าสำเร็จแล้วก็ใช้งานได้เลย เมนูที่ใช้บ่อยสุดคือตรงกลางที่ใหญ่ๆนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ถ้าจะพิมพ์รูปกดด้านล่างคำว่ารูปภาพ ถ้าจะพิมพ์ข้อความแตะที่ด้านบนนะครับ ให้ขึ้นการพิมพ์แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ที่เราต้องการ หลังจากนั้นกดมุมขวาบนหนึ่งครั้งมันจะเป็นพรีวิวก่อนพิมพ์ครับ และกดพิมพ์ได้เลย เท่านี้กระดาษก็จะออกมาตามที่เราสั่งพิมพ์ จะเห็นนะครับว่าด้านบนด้านล่างนะครับ มีวันที่อยู่ถ้าเราจะเอาออกให้กดของฉันที่มุมขวาล่าง กดคำว่าติดตั้ง หมายเหตุการตั้งค่า หลังจากนั้นให้ติ๊กออกนะครับ ทั้งบนล่างเลย ติ๊กออก วันที่หายไป ติ๊กออก โลโก้หายไป ถ้าเราอยากใส่โลโก้ลายน้ำของเราเองก็ใส่ได้ ผมจะทดลองใส่ให้ดูนะครับ หลังจากนั้นกลับมาหน้าหลัก แล้วลองพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง มุมขวาบนเหมือนเดิม กดพิมพ์ คราวนี้ก็จะไม่มีวันที่นะครับ ที่เราปิดไปแล้ว แต่จะมีโลโก้ของเราเองข้างล่าง ถ้าไม่ต้องการก็ปิดไปได้เลย